คุณเชื่อไหมว่า คนเราสามารถคิดถึงใครบางคนที่ไม่เคยเจอได้จริงๆ และบางที ความคิดถึงนั้นอาจเดินทางข้ามแม่น้ำ ข้ามเวลา หรือแม้แต่ข้ามชีวิต เพื่อกลับมาหาเราอีกครั้ง ผมชื่ออาชิ นักเขียนอิสระอายุ สามสิบสี่ ปี เพิ่งย้ายมาอยู่ที่อำเภอเล็กๆ ริมแม่น้ำโขงในจังหวัดหนองคาย ผมไม่ได้มาศึกษาเรื่องพญานาค ผมไม่ได้สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติ ผมแค่หนีบางอย่างในเมือง บ้านที่ผมเช่าอยู่ เป็นบ้านไม้ติดริมน้ำหลังเล็กๆ มีเพียงยายแก่ๆคนหนึ่ง ชื่อยายคำ เป็นเจ้าของ เธอยิ้มให้ผมครั้งแรกแล้วพูดว่า บ้านหลังนี้เคยมีคนมารออยู่เหมือนกันนะลูก แต่เขาไม่เคยกลับมาอีกเลย ผมยังไม่เข้าใจความหมายนั้น แต่ผมก็ยิ้มตอบ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองที่เงียบที่สุดที่เคยอยู่มา ทุกเย็น ผมจะออกไปนั่งริมตลิ่ง ที่ตรงนั้นจะมีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งเล่นคนเดียวเกือบทุกวัน เธอไม่เคยพูดกับใคร แต่จะวาดรูปปลา รูปเกล็ดงูลงบนพื้นทราย ผมถามว่า หนูชื่ออะไร เธอไม่ตอบ แต่ส่งยิ้มบางๆให้ แล้วชี้ไปกลางแม่น้ำ เขาอยู่ตรงนั้นค่ะ เขาฟังเราอยู่ วันนั้นผมไม่ได้คิดอะไร แค่รู้สึกอบอุ่นแบบแปลกๆที่ได้คุยกับเธอ คืนหนึ่งของเดือนตุลาคม ยายคำบอกผมว่า คืนนี้อย่าลืมดูบั้งไฟนะลูก เขาอาจจะมาให้เห็นเหมือนเมื่อก่อนก็ได้ ผมหัวเราะนิดๆ ไม่ได้เชื่ออะไรมาก แต่คืนนั้นท้องฟ้ากลับนิ่งสนิท ไม่มีงานเทศกาล ไม่มีเสียงโหวกเวก แต่จู่ๆ ก็มีแสงไฟลูกกลมๆลอยขึ้นจากแม่น้ำ ไม่มีเสียง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ยกเว้นผมกับเด็กหญิงคนนั้นที่ยังวาดรูปอยู่ในทราย หลังจากวันนั้นผมเริ่มเห็นเธอบ่อยขึ้น แต่ไม่เคยเห็นเธอเดินมาหรือเดินกลับ เหมือนเธอแค่ปรากฏขึ้นตรงนั้น กระทั่งวันหนึ่ง ยายคำให้ผมย้ายห้องนอน และใต้เสื่อเก่าๆ ผมเจอซองจดหมายสีซีดที่เขียนว่า ถึงใครสักคนที่อาจมาอยู่ที่นี่ทีหลัง ถ้าคุณเจอเด็กหญิงคนหนึ่งริมโขง อย่าลืมบอกเธอว่า พ่อของเธอยังรออยู่ทุกวัน ซองจดหมายนั้นลงชื่อว่าคีรี และลงวันที่เมื่อ สิบสอง ปีก่อน ผมถามยายคำว่า คุณคีรีคือใครครับ เธอตอบว่า คนที่เคยมานั่งรอทุกวันเหมือนเธอนั่นแหละลูก แต่เขารอคนที่ไม่เคยกลับมา ผมเริ่มค้นข้อมูลจากข่าวเก่าในพื้นที่ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เคยมีเหตุการณ์เด็กหญิงวัย แปด ขวบ พลัดตกน้ำในช่วงคืนบั้งไฟพญานาค ชื่อของเธอตรงกับชื่อที่ยายคำเผลอพูดขึ้นครั้งหนึ่ง น้องนาวา เด็กนั่นเหมือนเธอเหลือเกินนะลูก ผมเริ่มสับสน เด็กที่ผมเห็นทุกเย็นคือเธอหรอ แล้วทำไมผมถึงรู้สึกว่าเธอไม่ใช่ผี เธอยังรู้สึกเหมือนเป็นใครบางคนที่ยังอยู่ตรงนี้เสมอ วันสุดท้ายก่อนผมจะย้ายออก ผมออกไปริมน้ำอีกครั้ง และเธอก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น วันนี้เธอพูดประโยคเดียวกับวันแรกที่เจอ เขาอยู่ตรงนั้นค่ะ เขาฟังเราอยู่ แต่คราวนี้เธอหันกลับมามองผมเต็มตาแล้วพูดว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะพ่อ ผมร้องไห้โดยไม่รู้ตัว ภาพสุดท้ายคือรอยเท้าเล็กๆเดินหายไปในเงาสะท้อนของแม่น้ำ แสงไฟดวงสุดท้ายลอยขึ้นกลางโขง จากนั้นทุกอย่างก็กลับมาเงียบเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย แม่น้ำบางสายอาจไม่ได้มีไว้ข้ามไปอีกฝั่ง แต่อาจมีไว้ให้ใครบางคนกลับมาพบกันอีกครั้ง แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องแบบนี้ไหม หรือบางครั้งบั้งไฟพญานาคอาจไม่ใช่แค่แสงจากแม่น้ำ แต่อาจเป็นความคิดถึงที่ลอยขึ้นมาทักทายปีละครั้งก็ได้นะครับ